ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง บันไดห้าขั้นเพื่อจิตอิสระ หนึ่ง ศรัทธาตามจริง คือความรู้ชัดตามจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงเป็นปกติ ทั้งเรา เขา ทั้งรูป นาม วัตถุ สถานภาพ เหตุการณ์ร้ายดี สิ่งเหล่านี้ใครเอาเป็นเอาตาย สำคัญมั่นหมายหลงยึดว่าเที่ยงแท้ ความทุกข์ก็คงมาเยือนในไม่ช้าก็เร็ว สอง เมตตาเป็นรากฐาน มองโลกมองผู้อื่นในแง่ดี สิ่งใดพอจะช่วยเหลือเขาให้พ้นทุกข์ได้ หากไม่เกินกำลังเราก็ช่วย ให้วัตถุเงินทอง สิ่งของ ความรู้ กำลังกาย กำลังใจ ให้ความปรารถนาดีหรือให้อภัย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นต้นทางของความสุข เป็นความเมตตาอันประเสริฐ สาม ใจเขาใจเรา เราพอใจสิ่งใดเขาก็พอใจสิ่งนั้น เราไม่พอใจสิ่งใดเขาก็ไม่พอใจสิ่งนั้น คำพูดการกระทำจงระวัง อย่าให้เบียดเบียนใคร เลี่ยงได้ก็เลี่ยง หลบได้ก็หลบ สิทธิของเขา สิทธิของเรา รู้รักษาบนพื้นฐานของความรัก เมตตา เข้าใจ เห็นอกเห็นใจกัน สี่ วางจิตใจไว้ในความสงบ พบเจอสิ่งร้ายก็อย่าทุกข์มาก พบเจอสิ่งดีก็อย่าหลงยึด วางใจเป็นกลาง ปล่อยวางความคิด ทำใจเบาๆ โล่งๆ ให้เป็นนิสัย ยิ่งคิดมากก็จะยิ่งทุกข์มาก ถึงเวลาหยุดคิดก็ควรเลิกหลงคิด อยู่กับสิ่งตรงหน้าเป็นปัจจุบัน วางใจไว้ในความสงบ เป็นสมาธิผ่อนคลาย ห้า มีสติทันความคิด เห็นความคิดเป็นภาวะเกิดเกิดดับดับมามาไปไป อย่าจริงจังกับความคิดมากนัก เพราะความคิดเป็นเพียงมายา ผ่านมาแล้วผ่านไป ฝึกเห็นความคิดเท่าทันความคิด มิใช่หลงเข้าไปเป็นตัวตนของความคิด เรียนรู้ชั้นเชิงทางเทคนิค แล้วฝึกฝนลงในชีวิตประจำวัน ลดละเลิกการเสพติดความคิดของตนเอง เพราะตัวเราคือสิ่งสำคัญ แต่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น คือการไม่มีตัวเรา ห้าข้อนี้ฝึกบ่อยๆ ใจจะโล่งโปร่งสบาย เป็นเหตุให้กลายเป็นคนใจดี มีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้น เรื่อง เจ็ดหลักแห่งความสุข หนึ่ง ทำงานด้วยจิตว่าง คือการรับผิดชอบหน้าที่เต็มกำลัง กำหนดจิตมุ่งตรงอยู่ในสิ่งที่ทำ โดยเข้าใจว่าอุปสรรคเรื่องงาน คน เป็นส่วนหนึ่งของงาน มีการพัฒนาปรับปรุงอยู่เสมอ รักในงาน กำหนดการงานเป็นเครื่องมือขัดเกลาตน ฝึกตนผ่านการทำงาน โดยมีวัตถุเงินทองชื่อเสียงเป็นเพียงทางผ่าน แต่ไม่ใช่เป้าหมายปลายทาง สอง เสกวาจาให้ศักดิ์สิทธิ์ รักษาคำพูด ไม่โกหก พูดจาให้ร้ายใคร พูดในสิ่งที่รู้ มีเหตุผลบนพื้นฐานความเมตตา คิดก่อนจึงพูด ไม่พูดทุกสิ่งที่คิด สาม รักษาความสัมพันธ์รอบตัวให้ดี รู้รักน้ำใจครอบครัว คนรอบข้าง แม้เขาทำเราทุกข์ขัดใจ แต่เราจะมีเหตุผลแสดงออกด้วยความเมตตา คนใกล้ตัวคือบุคคลร่วมบุพกรรม ปฏิเสธการกระทบกระทั่งได้ยาก ทว่าแม้เราฝึกตนให้แสดงออกสิ่งดีๆกับคนใกล้ชิดได้ จิตใจย่อมพัฒนาได้เร็ว ส่งผลเป็นความสงบนิ่ง เข้มแข็ง เป็นฐานความสุขสำคัญในชีวิต สี่ อยู่อย่างเรียบง่าย หมั่นพินิจถึงความธรรมดาของชีวิต ยุติความอหังการในตน เราเพียงคนธรรมดารอบรู้เฉพาะเรื่องที่รู้ ส่วนเรื่องไม่รู้มีมากมาย จะโอ้อวดความเก่งกล้าทรงภูมิไปใหญ่ เมื่อลึกๆยังหวั่นไหว มิใช่ผู้บรรลุธรรม ยืนนั่งเดินกินนอนให้ธรรมดา วางไว้หัวโขน นั่งใต้โคนต้นไม้ก็มีความสุข นั่งในภัตตาคารหรูก็อย่าฟาดงวงฟาดงาขัดตาขัดใจ ให้ทุกอย่างง่ายๆเข้าไว้ อยู่ได้ทุกสถานการณ์ ความสุขย่อมเกิดง่ายกว่า ห้า รู้จักตนเองว่าไม่มีตนเอง ความโลภโกรธหลงครองใจมานานกาล เกิดเป็นมนุษย์ต้องรู้จักลดทอน มิใช่พอกพูนอัตตาไปตามวันวัย ถึงจุดหนึ่ง ชีวิตไม่ใช่การนำเข้าตัว ทว่าเป็นหนทางแห่งการสละละวาง ชำเลืองใจอยู่เสมอ ปลุกเร้าสติอยู่เสมอ ขณะจิตนี้เห็นหรือไม่ ความคิดใดเกิด ความคิดใดเคลื่อนไหว ความคิดใดดับไป เพราะชีวิตมีไว้เห็น มิใช่ไหลลงเป็นมายา หก รู้จักใช้เวลาไปกับสิ่งอันเป็นที่รักโดยไร้เงื่อนไข รักษาหน้าที่ดูแลคนใกล้ชิดเป็นอย่างดีแล้ว ตอบแทนเพื่อนมนุษย์ตามสมควรแล้ว ก็ควรมีเวลาได้ทำสิ่งที่รัก ทำสิ่งที่รักให้เป็นวิถีชีวิต หากรักการวิ่งก็ให้วิ่งท่องในโลกกว้าง หากรักการวาดรูปก็ให้พกกระดาษสีเป็นนิสัย รักสิ่งใดทำลงในชีวิตให้เป็นความธรรมดา การใช้ชีวิตและการพักผ่อนมิควรมีเส้นแบ่งแยกออกจากกัน เจ็ด ตระหนักถึงความเป็นอิสระ เพราะชีวิตคือเรื่องชั่วคราว ยึดมากทุกข์มาก ยึดน้อยทุกข์น้อย หนทางแห่งความสุขแท้คือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ลดละอัตตาตัวตน เรื่องความเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริง เป็นเรื่องยากที่คนคนหนึ่งจะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เราต่างปรารถนาให้ผู้อื่นยอมรับยกย่องชมเชย ใครบ้างไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ แม้ไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ ผู้คนคงไม่ถามหาความสำเร็จ เพราะความสำเร็จคือแรงดึงดูดคำสรรเสริญจากทั่วสารทิศ หนทางแห่งการเป็นตัวของตัวเองจึงเป็นหนทางย้อนแย้งสุดขั้ว มันบ้าชัดๆ เราตามหาตัวเองทั้งที่เราเป็นตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความเป็นตัวของตัวเองก็เหมือนพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างมีอยู่แล้ว แต่ถูกทับซ้อนด้วยสิ่งรกรุงรัง เพียงเอาสิ่งรกรุงรังออก พื้นที่ว่างย่อมปรากฏ แต่ใครเล่าจะกล้าหาญพอ มันต้องใช้ความกล้าเพียงใด จึงสะสางสิ่งที่เราถือครอง มองเห็นว่ามีค่ามากมาย ถ้าเรามีเก้าอี้ ผู้คนจะเข้ามาพูดคุย ถ้าเรามีโต๊ะ ผู้คนจะเข้ามาร่วมรับประทานอาหาร ถ้าเรามีภาพวาด มีงานศิลปะ มหาเศรษฐีและผู้มีรสนิยม อาจนิยมชมชอบในตัวเรา เราอาจได้เป็นพวกเดียวกับเขา แล้วถ้าเรามีแต่พื้นที่ว่างล่ะ ใครเล่าจะมาสนใจใยดี นั่นคือสิ่งที่เรากลัว เรื่องที่ง่ายที่สุดจึงกลายเป็นเรื่องยากที่สุด สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วจึงถูกบดบังสิ้น การกลับสู่ตนเองเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ เมื่อเราต้องการเราต้องแสวงหา เมื่อเราไม่ต้องการเราไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อคนคนหนึ่งตั้งท่าทีที่จะไม่ทำอะไรเลย ความกลัวเริ่มแทรกเข้ามา วิญญาณของเขาเริ่มหนาวสั่น แล้วเสียงคนรอบข้างเล่า แล้วเสียงกระแสสังคมเล่า แล้วพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องของเราเล่า แล้วอนาคต แล้วความเจริญรุ่งเรืองของเราเล่า แล้วเราจะไม่สูญเสียสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปหรือ คำถามมากมายเกิดขึ้นจากการไม่ทำอะไรเลย เพราะการไม่ทำอะไรเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่ในจักรวาล มันกว้างใหญ่ไพศาลเกินไป มองไปที่ใดมิเห็นกำแพง เขตแดน ขอบรั้ว จุดสิ้นสุดของมันอยู่ตรงไหน ที่สุดแล้วการไม่ทำอะไรเลย อันหมายถึงการเป็นตัวของตัวเองอย่างถึงที่สุด จึงเป็นเรื่องน่าขนลุกขนพอง หรือบางทีเราอาจไม่ได้ต้องการเป็นตัวของตัวเอง เราเพียงพยายามเป็นตัวของตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น เราเพียงไล่ล่าคว้าเงาแห่งความเป็นตัวของตัวเอง ของตัวเอง เป็นกิเลสที่ซ้อนกิเลส เป็นการเป็นตัวของตัวเองที่ซุกซ่อนการเรียกร้องยอมรับ คงมีแต่ผู้ตื่นรู้เท่านั้นที่ไม่กลัวการเป็นตัวของตัวเอง มีแต่ดอกไม้ที่แท้จริงเท่านั้น ผลิบานสัตย์ซื่อ แม้ไร้คนชื่นชม เรื่อง ธรรมะสองมิติ ธรรมะเพื่อโลกกับธรรมะเหนือโลก ธรรมะนั้นมีทั้งโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม เป็นธรรมะเพื่อโลกกับธรรมะเหนือโลก โลกียธรรมคือธรรมที่พูดถึงการดำรงอยู่ภายใต้สังสารวัฏ เป็นธรรมที่อยู่ในวิสัยของโลก เช่นความเมตตา การทำทาน ความขยันหมั่นเพียร การดูแลรับผิดชอบหน้าที่ครอบครัว และแง่มุมที่เป็นไป เพื่อความผาสุกของชีวิตนี้และชีวิตหน้า ส่วนโลกุตตรธรรมหมายถึง ธรรมที่พ้นไปจากการมีตัวตน เป็นธรรมเหนือโลก ซึ่งผู้ปฏิบัติต้องทวนกระแสโลก เดินสวนทางกับความรู้สึกของตน เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของผู้คนโดยส่วนมาก แต่อยู่ภายใต้กรอบของธรรมชาติความจริงแท้ ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการพูดคุยธรรมะนั้น บางครั้งเราก็จับโลกียธรรมและโลกุตตรธรรมมาปนกัน ทำให้องค์ธรรมนั้นเกิดความขัดแย้งในตัวเอง เช่น ถ้ามีคนพูดว่าเราควรพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือการพูดแบบโลกียธรรม ส่วนถ้าเราพูดว่ามนุษย์ทุกคนต้องทำลายความเป็นอัตตาตัวตนให้ราบคาบ ถ้าพูดอย่างนี้เป็นการพูดในวิสัยของโลกุตตรธรรม คือพูดแบบทวนกระแสโลก หรือบางครั้งคนหนึ่งพูดว่า เราต้องรู้จักรักดูแลครอบครัวของเราให้ดี นี่คือการพูดแบบโลกียธรรม ส่วนถ้าพูดแบบโลกุตตรธรรมก็ต้องพูดว่าจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไป ไม่มีตัวเรา ไม่มีของเรา ไม่มีครอบครัวเรา แล้วเราจะต้องไปรักไปดูแลอะไร อันนี้ก็เป็นการพูดแบบทวนกระแสโลก เป็นความจริงเหมือนกัน แต่เป็นความจริงขั้นสูงสุด เห็นได้ว่าธรรมะทั้งสองแบบมีสิ่งที่ต่างกันชัดๆ ก็คืออันหนึ่งตามกระแสโลก คือฟังแล้วเข้าใจได้ทันที เนื่องจากเป็นสามัญสำนึกขั้นพื้นฐานของคนส่วนใหญ่ เป็นความดีในอุดมคติ เป็นธรรมที่สอนให้คนเป็นคนดี มีเรื่องทำดีได้ดี เป็นธรรมที่ทำให้มีความสุข นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ในขณะที่ยังดำรงชีวิตอยู่ในสังสารวัฏ นี่คือสิ่งที่เป็นแก่นสารของโลกียธรรม ซึ่งง่ายต่อการทำความเข้าใจ เพราะใครๆก็คิดเช่นนี้ ส่วนอีกอันจะเป็นธรรมที่ทวนกระแสโลก เป็นธรรมเพื่อข้ามโลก มุ่งเพื่อการดับกิเลส ดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ใครฟังก็ต้องค้านกับความรู้สึก เช่นไปพูดว่าความรักไม่ดี มันก็ค้านความรู้สึก เพราะมุมมองของคนทั่วไป ความรักคือสิ่งที่ดี ไปพูดว่าชีวิตคือทุกข์ มันก็ค้านในความรู้สึก ว่าชีวิตจะเป็นทุกข์ได้อย่างไร ตรงนี้เห็นได้ว่าธรรมะแบบโลกุตตรธรรมนั้นเป็นเรื่องทวนกระแส เป็นธรรมที่ฟังแล้วขัดกับสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องการสืบพันธุ์ มีครอบครัว มีความสุข นี่คือความแตกต่างของธรรมทั้งสองชนิด ธรรมะทั้งสองมิตินี้หากผู้สนทนาหรือผู้ฟังนำมาปนกัน ก็จะเกิดการทุ่มเถียงกันในแง่ของตน การเถียงกันในรูปแบบนี้เหมือนคุยธรรมะคนละเรื่องเดียวกัน คือคุยเรื่องเดียวกันแต่คุยคนละมิติ ดูผิวเผินจึงเหมือนคุยเรื่องเดียวกันอยู่ แต่ที่จริงเป็นการคุยคนละเรื่อง มีผู้คนจำนวนมากที่ชอบถกเถียงกัน เพราะไม่เข้าใจว่าขณะนี้กำลังคุยในแง่ไหน โลกียธรรมหรือโลกุตตรธรรม เป็นเหตุให้เข้าใจธรรมะผิดพลาดไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย รู้สึกว่าทำไมธรรมะขัดแย้งกันเอง ที่จริงตัวธรรมะไม่ได้ขัดแย้งกันเองเลย หากเราพูดในมิติเดียวกัน ตรงกันข้าม ถ้ามีความเข้าใจทั้งสององค์ธรรมนี้อย่างลึกซึ้ง ก็จะยิ่งพบว่าทั้งสององค์ธรรมมีความเกี่ยวโยงถึงกัน ปฏิบัติโลกียธรรมถึงจุดหนึ่ง โลกุตตรธรรมก็จะเกิดมาเอง เมื่อเกิดโลกุตตรธรรมขึ้นในใจแล้ว โลกียธรรมก็จะแตกฉานขึ้น ทั้งสองส่วนนี้จะตีสลับกันไปมา ชีวิตก็ดีขึ้นเป็นลำดับ เห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วทั้งโลกียธรรมและโลกุตตรธรรมก็จะรวมเข้ามาเป็นอันเดียว แต่ก่อนที่จะเดินทางไปถึงจุดนั้น ผู้ศึกษาธรรมต้องเข้าใจในแง่นิยามก่อนว่า อันหนึ่งเป็นวิธีป้องกันทุกข์ ตราบใดที่ยังเล่นเกมอยู่ในสังสารวัฏ ส่วนอีกอันก็เป็นวิธีหยุดเล่นเกม ซึ่งพระพุทธเจ้าเองท่านก็สอนทั้งสองส่วน และให้ความสำคัญทั้งสองส่วน ไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันเลย ดังนั้นเพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์และปัญญาอย่างถึงที่สุด เวลาที่เราจะพูดคุยธรรมะ ฟังธรรมะ อ่านธรรมะ หรือให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับธรรมะ เราต้องมองให้รู้ซึ้งก่อนว่า ผู้ส่งสารกำลังหยิบยื่นธรรมะแบบใดให้เรา และเรากำลังจะสื่อสารธรรมะแบบใดกลับไป การปรับมุมมองให้ตรงกันจะทำให้ผู้ส่งสารและรับสารไม่หลงประเด็น เป็นการคุยในเรื่องเดียวกัน เป็นการป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น ทำให้ไม่ต้องมาถกเถียงกันในเรื่องที่ไม่จำเป็น การแลกเปลี่ยนพูดคุยธรรมะก็จะเป็นไปด้วยความสนุกเบิกบาน ได้พัฒนาตนไปสู่ความเจริญ ทั้งแง่มุมของโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมไปพร้อมๆกัน กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ